ปี 2026 เป็นปีที่วงการยานยนต์ทั่วโลกต้องสั่นสะเทือน เพราะ Mercedes-Benz ได้เปิดตัวมอเตอร์โฮมสุดหรูที่ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเหนือระดับแห่งการเดินทาง นั่นคือ Mercedes-Benz Armadillo Motorhome 2026 รถที่รวมความหรูหราเทคโนโลยีและพลังแห่งอนาคตไว้ในคันเดียว วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสทุกมิติ ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่ทำให้หลายคนอึ้งว่ารถคันนี้ทำไมถึงถูกเรียกว่าคฤหาสน์เคลื่อนที่แห่งยุคอนาคต เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Mercedes-Benz Armadillo ออกแบบด้วยปรัชญา Futuristic Dynamic Flow ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความโค้งมนและเส้นสายเฉียบคม ตัวรถใช้โครงสร้างอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อให้ทั้งเบาและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน มันไม่ได้ดูเป็นแค่รถบ้านแต่เหมือนยานอวกาศสุดหรูบนถนนเส้นไฟเลดรอบคันถูกออกแบบให้เป็นเส้นแสงที่ต่อเนื่อง เหมือนสายพลังที่ไหลไปทั่วตัวถัง เพิ่มความรู้สึกเหมือนรถมาจากอนาคตกระจังหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากรถซีดานระดับสูงอย่าง Mercedes S-Class แต่ขยายให้ใหญ่ขึ้นพร้อมโลโก้3แฉกขนาดยักษ์ที่ส่องสว่างในตอนกลางคืน ด้านล่างติดตั้งระบบกล้อง 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์ LiDAR สำหรับการขับขี่อัตโนมัติตัวไฟหน้าเป็นเทคโนโลยีดิจิตอลไลท์รุ่นใหม่ที่สามารถฉายเส้นทางหรือสัญลักษณ์เตือนบนพื้นถนนได้โดยตรง ล้ออัลลอยขนาด 24 นิ้วดีไซน์แบบ Aeroflow ที่ช่วยลดแรงต้านลมทำให้รูปลักษณ์ทั้งหรูและล้ำในเวลาเดียวกันด้านข้างตัวรถมีการซ่อนมือจับประตูแบบ flat handle และกระจกข้างเป็นกล้องดิจิทัลแทนกระจกจริงๆทำให้การขับขี่เงียบและปลอดภัยยิ่งขึ้น เส้นโค้งของหลังคาเป็นแบบ smooth curve ที่ช่วยลดเสียงลมเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ด้านหลังติดตั้งไฟท้ายแบบเส้นเลดเต็มแนวกว้างพร้อมแถบไฟ ambient ที่สามารถปรับสีได้ถึง 64 เฉดตามโหมดการขับขี่และแน่นอนจุดเด่นที่สุดคือระบบ Expandable Living Shell ซึ่งทำให้ตัวรถสามารถขยายออกได้ทางด้านข้างด้วยระบบไฮดรอลิก เมื่อจอดแล้วคุณสามารถเพิ่มพื้นที่ภายในได้เกือบ 40%ภายในเวลาไม่ถึง 30 วินาทีทำให้พื้นที่ใช้สอยกลายเป็นเหมือนคอนโดหรูขนาดย่อมที่เคลื่อนที่ได้ทุกที่พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Mercedes-Benz Armadillo มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบดีเซลขนาด 3.0 ลิตรที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูง ระบบรวมให้กำลังสูงสุด 720 แรงม้า แรงบิดมหาศาลกว่า 1,000 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 5.8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่มีน้ำหนักกว่า 6 ตัน ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ AWD CMATIC บวกที่ปรับแรงบิดอัตโนมัติตามสภาพถนน และยังมีโหมดขับขี่พิเศษเช่น Eco Glide Comfort Sport Dynamic และ Auto Terrain ตัวรถยังติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบ Active Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงอัตโนมัติเมื่อตรวจจับถนนขรุขระ หรือแม้แต่เวลาขึ้นเขาลงหุบระบบจะรักษาระดับให้รถนิ่งเสมอ และยังมีระบบ Adaptive Cruise Drive ที่ทำให้คุณขับรถระยะไกลโดยแทบไม่ต้องแตะพวงมาลัยเลย เพราะมันสามารถเลี้ยวเบรกและเร่งเองได้ด้วย AI อัจฉริยะแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นใหม่มีความจุ 180 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางกว่า 400 กิโลเมตร และชาร์จเต็มด้วยระบบ fast charge ภายในเวลาเพียง 45 นาทีสำหรับการเดินทางไกลระบบไฮบริดจะช่วยเพิ่มระยะทางรวมทั้งหมดได้ถึง 1,200 กิโลเมตร ต่อการชาร์จและเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ซึ่งเพียงพอสำหรับขับข้ามประเทศโดยไม่ต้องหยุดพักบ่อยภายในห้องโดยสาร คือโลกอีกใบที่คุณไม่อยากออกมาเลย Mercedes-Benz ให้ความสำคัญกับการออกแบบที่ผสมผสานทั้งเทคโนโลยีและความอบอุ่น ตัวห้องโดยสารใช้โทนสี Silver Sand and Espresso Brown พร้อมวัสดุหนังแท้นัปป้าจากอิตาลีแอร์ละลายไม้วอลนัทที่ขัดมันอย่างประณีตเบาะนั่งสามารถปรับได้ 16 ทิศทางพร้อมระบบนวดอุ่นและระบายอากาศในตัวเมื่ออคุณก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร จะพบกับโซนห้องนั่งเล่นที่ตกแต่งสไตล์มินิมอล แต่หรูหราด้วยแสงไฟ ambient รอบห้องมีจอ OLED ขนาด 65 นิ้วแบบพับเก็บได้จากเพดานรองรับระบบเสียงรอบทิศทาง Burmester 3D Premium Sound 28 ลำโพงที่ให้พลังเสียงเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนห้องครัวก็ไม่ธรรมดา เพราะใช้ระบบ Smart Cooking Zone ที่สามารถควบคุมเตาไมโครเวฟและตู้เย็นผ่านหน้าจอสัมผัสกลางได้ทั้งหมด เคาน์เตอร์ทำจากหินควอตซ์แท้เพิ่มความหรูหราและความทนทาน และยังมีระบบฟอกอากาศนาโนแอร์บวกที่ทำให้บรรยากาศภายในสะอาดและสดชื่นอยู่เสมอในส่วนของห้องนอน Mercedes-Benz ได้ออกแบบให้เป็น Smart Retreat Zone ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามอารมณ์ของผู้ใช้ ถ้าคุณอยากพักผ่อนเพียงสั่งด้วยเสียง Mercedes Transform to Sleep Mode ไฟจะปรับเป็นโทนอุ่นผ้าม่านจะปิดอัตโนมัติ และเตียง king size จะกางออกจากผนังด้านหลังอย่างนุ่มนวล พร้อมผ้าปูเตียงผ้าฝ้ายอียิปต์แท้จากแบรนด์แอร์เมส ห้องน้ำภายในติดตั้งฝักบัว rain shower พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแบบสัมผัส มีทั้งอ่างล้างหน้าแบบคู่และห้องน้ำอัตโนมัติที่สามารถชำระล้างด้วยระบบน้ำร้อน และยังมีช่องเก็บของลับที่ออกแบบซ่อนในผนังสำหรับเก็บของมีค่าโดยเฉพาะ เทคโนโลยี AI ในรถนี้คือหัวใจของ Armadillo Motorhome มันสามารถจดจำพฤติกรรมของผู้ขับ เช่นอุณหภูมิที่ชอบเพลงที่ฟังบ่อย หรือเส้นทางที่ใช้ประจำแล้วปรับให้โดยอัตโนมัติระบบ Mercedes Virtual Butler ยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงไทยอังกฤษเยอรมันและอีกกว่า 20 ภาษานอกจากนี้ยังรองรับการสั่งงานผ่าน gesture หรือแม้แต่ด้วยสายตาเช่นการมองไปที่หน้าต่างระบบก็จะเปิดม่านอัตโนมัติในแง่ความปลอดภัย Mercedes-Benz ไม่เคยทำให้ผิดหวังรถคันนี้ติดตั้งระบบ Guardian 360 ที่ใช้เรดาร์ 12 ตัวกล้อง 16 ตัวและลิดาร์ 4 ตัวคอยตรวจจับรอบคันตลอดเวลาพร้อมฟังก์ชันป้องกันการชนอัตโนมัติ และระบบ Safe Sleep ที่จะล็อกทุกประตูหน้าต่างและเปิดระบบกันขโมยเมื่อคุณหลับตอนกลางคืน ภายในจะเงียบสนิทด้วยระบบ Active Noise Cancellation Pro ที่ตัดเสียงภายนอกแทบทั้งหมดเหลือเพียงเสียงธรรมชาติจากลำโพงที่สร้างบรรยากาศให้เหมือนนอนกลางป่าโดยไม่ต้องออกจากรถระบบพลังงานเสริมของ Armadillo ก็สุดล้ำมาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาพื้นที่ 10 ตารางเมตร สามารถผลิตไฟฟ้าได้สูงสุด 3.5 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงใช้ชาร์จแบตเตอรี่ หรือจ่ายไฟให้เครื่องใช้ภายในทั้งหมดโดยไม่ต้องพึ่งแหล่งพลังงานภายนอก และยังมีระบบกักเก็บน้ำฝนอัจฉริยะที่กรองน้ำสะอาดไว้ใช้ภายในรถ สำหรับราคาจำหน่าย Mercedes-Benz Armadillo Motorhome 2026 เปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ 1.8 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 65 ล้านบาทไทยในรุ่นมาตรฐานส่วนรุ่นท็อป Armadillo Signature Edition ที่มีระบบพลังงานเสริมเต็มรูปแบบ วัสดุตกแต่งพิเศษ และเทคโนโลยี AI เวอร์ชันเต็มราคาพุ่งสูงถึง 2.5 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 90 ล้านบาทไทย ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในมอเตอร์โฮมที่แพงและหรูที่สุดในโลกแต่สำหรับคนที่ต้องการความเป็นที่สุดของการเดินทาง Mercedes-Benz Armadillo ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแต่มันคือ ประสบการณ์ชีวิตบนล้อ ที่ไม่มีรถคันไหนเทียบได้มันคือบ้านที่สามารถพาคุณเดินทางไปได้ทุกที่ พร้อมความสะดวกสบายเทียบเท่ากับโรงแรม 5 ดาว เมื่อคุณนั่งอยู่ใน Armadillo คุณจะลืมคำว่า เหนื่อยจากการเดินทาง เพราะทุกอย่างออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในที่พักหรูส่วนตัว ไม่ว่าคุณจะอยู่บนภูเขาริมทะเลหรือกลางเมืองใหญ่รถคันนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังใช้ชีวิตในแบบที่ดีที่สุด หลายคนอาจจะมองว่าราคาเกือบ100 ล้านนั้นเกินจริง แต่เมื่อคุณได้สัมผัสด้วยตาฟังด้วยหูและนั่งลงบนเบาะหนังแท้ของมันคุณจะรู้ว่า Mercedes-Benz ไม่ได้ขายแค่รถแต่ขาย ความฝันที่ขับเคลื่อนได้จริง และนี่คือทั้งหมดของรีวิวสุดพิเศษ 2026 Mercedes-Benz Armadillo Motorhome คฤหาสน์เคลื่อนที่แห่งอนาคตที่ผสมผสานความหรูเทคโนโลยีและพลังได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในโลก